เทคนิคการปลูกกล้วยให้ปลอดโรค เราจะปลูกให้มันปลอดโรคได้ เราต้องดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการขุด การทาปูนแดง เพื่อที่จะทำให้แผลแห้ง แล้วก็การใส่ใจในเรื่องของหน่อ เรื่องของดินปลูก อย่าให้น้ำขังสำหรับขั้นตอนแรกที่จะนำกล้วยไปปลูก เราจะเลือกขุดหน่อกล้วยก่อน เลือกเอาหน่อที่อยู่ในกอที่ไม่มีเครือ เราสามารถที่จะเลือกเอาทั้งหน่อใหญ่หรือหน่อเล็กก็ได้ ในวันนี้เราจะเลือกเอาหน่อเล็กเพราะว่าจะมีการดูแลที่ง่ายกว่า การขุดเนี่ยเราควรที่จะขุดให้ห่างจากเง่า พยายามอย่าให้โดนเง่าอย่าให้เป็นแผลมาก หลังจากที่เราได้หน่อกล้วยมาแล้ว เราจะทำการตัดรากให้เราตัดรากออกให้หมดให้ชิดกับเง่าเลย จากนั้นเราก็จะเตรียมตัวที่เป็นปูนแดงเพื่อที่จะใช้ทาเพื่อป้องกันเชื้อราและก็ทำให้แผลนี่แห้งเร็ว ในการทานะครับเราควรที่จะทาให้ทั่วบริเวณเง่าแล้วก็บริเวณที่มันเกิดแผลเนี่ยเราต้องทาให้หมด หลังจากทาเสร็จเราก็จะผึ่งลมไว้ให้หมาดก่อนที่จะนำไปปลูกอาจจะใช้เวลา 5-10 นาที ในการขุดหลุมพยายามอย่าขุดลึกมาก ซึ่งขนาดของหลุมก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา เมื่อเราเตรียมหลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้เลย ซึ่งในขั้นตอนการปลูกก็จะมีเทคนิคอยู่หลายเทคนิคในการกลบดิน เราควรที่จะกลบให้แน่น ขั้นตอนการรดน้ำเราก็ควรที่จะรดให้ชุ่ม หลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณ 1-2 เดือนให้เราสังเกตที่ใบกล้วย ถ้าเกิดใบไม่เหลืองนะครับ ใบมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ปลอดโรคแล้วนะครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกกล้วยให้ปลอดโรคนะครับสำหรับขั้นตอนแรกที่จะนำกล้วยไปปลูกเราจะเลือกขุดหน่อกล้วยก่อน ก็คือวิธีการเลือกหน่อกล้วยที่จะนำไปปลูก เราจะเลือกเอาหน่อที่อยู่ในกอที่ไม่มีเครือ คือกล้วยไม่มีเครือกล้วยในกอนั้น สาเหตุที่เราไม่เอากล้วยที่ตกเครือ ถ้าเกิดเราไปสับหรือทำให้กระทบกระเทือนกับหน่อหรือต้นกล้วยเนี่ยอาหารเขาจะขาดไปเขาจะปรับระบบอาหารใหม่ มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กล้วยที่อยู่ในเครือแล้วเนี่ยเจริญเติบโตได้ไม่ดี ดูลักษณะตัวอย่างของต้นนี้ก็คือเขาจะมีเครืออยู่แล้ว หน่อพวกนี้เราจะยังไม่ขุดไปปลูกหรือไปขยายพันธุ์เพราะว่ามันจะทำให้ระบบการส่งอาหารต่างๆเนี่ยกระทบกระเทือน เราจะไปเลือกเอาหน่ออีกกอหนึ่งเราจะใช้หน่อนี้ แนะนำว่าควรจะเป็นหน่อที่ ยังไม่มีใบ หรือมีใบก็เป็นใบดาบเล็ก ๆ อยู่ เพราะว่าตัวนี้เราจะไม่มีการตัด ถ้าเกิดเราตัดกล้วย เวลาเรานำไปปลูกจะโดนน้ำโดนอะไร เชื้อราก็จะเข้าได้ง่าย ตัวนี้เราจะงดการตัดทั้งหมดสำหรับวิธีการเลือกหน่อนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเอาทั้งหน่อใหญ่หรือหน่อเล็กก็ได้ ในวันนี้เราจะเลือกเอาหน่อเล็กเพราะว่าจะมีการดูแลที่ง่ายกว่า หลังจากที่เราเลือกหน่อกล้วยได้เรียบร้อย เราก็จะทำการขุด อุปกรณ์ในการขุดก็จะเป็นเสียม ถ้าจะให้ดีควรเป็นเสียมที่มีลักษณะแบน บางทีเสียมเนี่ยจะมีแบนกับโค้ง ก็คือตัวแบนเนี่ยเขาจะทำให้หน่อกล้วยเนี่ยช้ำน้อยที่สุด สำหรับวิธีการทำนะครับ การขุดเนี่ยเราควรที่จะ ขุดให้ห่างจากเง่า พยายามอย่าให้โดนเง่าอย่าให้เป็นแผลมาก เพื่อไม่ให้เกิดการเป็นแผล เพื่อไม่ให้เกิดการช้ำเพราะว่าเชื้อราจะเข้าได้ง่าย เราก็ควรจะระวังตัวนี้ด้วย พอเราขุดมาเจอเง่าแล้ว เราก็จะใช้เสียมตัวที่มีลักษณะแบนเสียบลงไปตัวนี้ เสียบลงไปแล้วก็ค่อยๆงัดออกมาทำการสับรากนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะนำมาตัด ขุดแล้วนะครับเราควรที่จะทำการกลบให้เรียบร้อย หลังจากที่เราได้หน่อกล้วยมาแล้ว เราจะทำการตัดรากเพื่อตัดแต่งต่างๆให้เรียบร้อย อุปกรณ์ในการตัดแต่งแล้วก็ทากันเชื้อราก็จะมีมีดแล้วก็จะมีปูนแดงแปรงทาสี สำหรับขั้นตอนในการแต่งนะครับ ให้เราตัดรากออกให้หมดให้ชิดกับเหง้าเลย สาเหตุที่เราต้องตัด เพราะว่ารากกล้วยที่ติดมากับหน่อตอนที่เราขุดเนี่ยเขาจะช้ำแล้วมันจะเน่าเป็นสาเหตุที่จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปได้ง่ายเราก็แต่งออกเลยตัดออกเลย จากนั้นเราก็จะเตรียมตัวที่เป็นปูนแดงเพื่อที่จะใช้ทาเพื่อป้องกันเชื้อราแล้วก็ทำให้แผลนี่แห้งเร็ว น้ำก็เอานิดนึงแค่พอละลายให้มันทาได้ง่ายแค่นั้นพอ ปูนแดงเราก็จะใช้ประมาณ 2 ช้อน หลังจากที่เราเตรียมปูนแดงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราสามารถที่จะนำไปทาได้เลย ตัวปูนแดงจะมีประโยชน์ก็คือเขาจะทำให้แผลที่เกิดขึ้นจากการตัดแต่งแผลที่เกิดจากโดนเสียมเวตอนเราขุด มันจะทำให้แผลแห้งเร็ว แล้วก็สามารถที่จะใช้ป้องกันเชื้อราได้ด้วย ในการทานะครับ เราควรที่จะทาให้ทั่วบริเวณเหง้า แล้วก็บริเวณที่มันเกิดแผลเนี่ยเราต้องทาให้หมด หลังจากทาเสร็จเราก็จะผึ่งลมไว้ให้หมาดก่อนที่จะนำไปปลูกอาจจะใช้เวลา 5-10 นาที หลังจากที่เราเตรียมหน่อกล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาขุดหลุมเตรียมปลูกได้เลย ในการขุดหลุมพยายามอย่าขุดลึกมาก ซึ่งขนาดของหลุมก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา ไม่ว่าจะเป็นความลึก 30 เซนหรือ 40 เซนแล้วก็ความกว้างของหลุม เพื่อที่จะใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรตรงไป เราสามารถทำได้เลย เมื่อเราเตรียมหลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้เลย ซึ่งในขั้นตอนการปลูกก็จะมีเทคนิคอยู่หลายเทคนิค ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปผสม หรือจะยังไม่ใส่ก็ได้ ในการกลบดินเราควรที่จะกลบให้แน่น เพื่อที่จะไม่ให้ต้นกล้วยเนี่ยโยก แล้วก็ต้องทำร่องเพื่อที่จะระบายน้ำออกจากหลุมด้วย ตัวนี้อย่าให้น้ำขัง หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการรดน้ำซึ่งน้ำที่เราจะรดเราก็สามารถที่จะใส่พวกไตรโคเดอร์มาในการกำจัดเชื้อราต่างๆ เวลาเราปลูกกล้วยเนี่ยเราจะใช้ในปริมาณ 1 ช้อนต่อน้ำ5 ลิตร หรือถ้าเป็นสารเร่งซุปเปอร์พอต3เราก็จะใช้ประมาณครึ่งช้อนละลายกับน้ำแล้วก็รดตามลงไปนะครับ ขั้นตอนการรดน้ำเราก็ควรที่จะรดให้ชุ่ม ตัวนี้ไม่ต้องให้ขัง ครับหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการปลูกกล้วยในหน้าฝนแล้ว ซึ่งต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการดูแลรักษาสำหรับการให้ปุ๋ยนะครับ เราจะให้หลังจากที่เราปลูกไปแล้วต้นกล้วยฟื้นตัวแล้ว ปุ๋ยที่จะใช้เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆ เราสามารถที่จะให้ปริมาณที่มากได้ แล้วก็ทำให้ต้นกล้วยเนี่ยมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรง หลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณ 1-2 เดือนให้เราสังเกตที่ใบกล้วย ถ้าเกิดใบไม่เหลืองนะครับ ใบมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ปลอดโรคแล้วนะครับ ครับสำหรับเทคนิคการปลูกกล้วยให้ปลอดโรคเราจะปลูกให้มันปลอดโรคได้เราต้องดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการขุดการทาปูนแดงเพื่อที่จะทำให้แผลแห้งแล้วก็การใส่ใจในเรื่องของหน่อเรื่องของดินปลูกอย่าให้น้ำขังพวกนี้นะครับต้นตอเดิมกอเก่ารวมไปถึงหน่อที่เราแยกออกมาอาจจะติดโรคได้ง่ายการปลูกกล้วยเทคนิคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกท่านก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำดูได้ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้กับกล้วยทุกสายพันธุ์เทคนิคการปลูกกล้วยเพื่อให้ปลอดโรคเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ